สวัสดีครับ วันนี้นะก็มาทำรีวิวของที่จะนำลงประมูลนะครับ นะจะไปประมูลเอาของพวกนี้เอาเงินจากการประมูลของพวกนี้นะครับ ไปช่วยที่ สถานสงเคราะห์เด็กพิเศษ วัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรีนะครับอ่า เขาจะมีงานกันวันที่สิบหกเนี่ยสิบหก สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ นะก็เลยเออเอาวะมาเอาของที่มาลงประมูลดีกว่า เพื่อนำเงินจะได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ตามเอาไปทั้งหมดเลย เงินทั้งหมดเนี้ยไป ช่วยที่ วัดห้วยหมูสถานสงเคราะห์เด็กพิเศษนะครับ เอาละ มีทั้งหมด รอบนี้นะเอามาแค่ สี่อย่าง อันนี้อย่างแรกก็คือหูฟังครับ PlayStation เอ่อตัว ชื่อว่าอะไรดีอ่านว่าอะไรนะ Plus ใช่ไหม Plus สาม ดี ใช้ได้กับทั้ง Play สี่ และ Play ห้า นะครับ อันนี้อันนี้รุ่นแรกเลยนะ รุ่นแรกของของไอหูฟังรุ่นนี้เลยอะ ผลิตออกมาเพื่อ Play ห้า ตอนนั้นเลยออกออกไล่ๆกับ Play ห้า เลยนะครับ อ่าอันนี้หนึ่งอย่างแล้วก็ จอยครับ จอยอันนี้น่าจะเป็นที่ สะสมกันนะ ปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะครับ ของยี่ห้อ แปด bit do นะ แปด bit do นะครับ เกมแพดอันนี้เป็นของน้าเองทุกอย่างเป็นของน้าทั้งหมดเลยนะครับเป็นมือสองจากผมนะ ผมคือคนซื้อมือหนึ่งมาแล้วก็มาแกะใช้งาน อันนี้ หนึ่งอันที่สองนะครับ แล้วก็อันที่สาม นี่ครับ อันนี้ ก็ถือว่าเป็นของผมเหมือนกัน หนังสือการ์ตูนครับ กันดั้ม สองเล่มจบภาคสองเล่มจบภาคนะก็เขียนไว้ว่าสองเล่มจบภาคนี่ ภาค จบภาคสองเล่มและที่สำคัญนะ ภาษาไทย สี่สีทุกหน้า สี่สีทุกหน้า อันนี้หายากมากเลยนะครับ คุณหมอเติ้งให้ผมมา บอกผมให้นะเอาไว้อ่าน ส่วนน้าจะเอาไปทำอะไรเรื่องของน้าเนี่ยพิมพ์สี่สีทั้งเล่มตลอดเล่มสองเล่มจบสภาพผมถือว่าก็ยังดีอยู่นะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมารีวิวนะ อันนี้อย่างที่สามนะ อย่างที่สี่ก็คือ รถ ทามิยาครับขำๆยังไม่ได้แกะนะ อันนี้คือซีลจากร้านนะครับ ไม่ใช่ซีลผมนะ นี่ยังไม่ได้แกะนี่มือหนึ่ง ผมเห็นว่ามันอยู่ในในลังของเล่นผมด้วยก็เลยเออ เราไม่ได้หยิบมาเล่นเลยนี่ว่า เอามาประมูลเลยแล้วกันนะ มีสี่อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็ ผมก็จะทำในในเพจผมมาแหละ เพจ อ่านห้าห้าทอยนะครับ ว่าแยกเป็นสี่อย่าง แล้วก็ถ้า เกิน ห้าร้อยบาทสมมติว่าประมูลเกินห้าร้อย ของสิ่งนั้นจะส่งฟรี แต่ถ้าไม่ถึงห้าร้อยผมขอค่าส่ง สักหกสิบบาทนะครับนะ ถ้าไม่ถึงห้าร้อยนะอืม แต่เงินทั้งหมดไม่เข้ากระเป๋าน้านะน้าจะรวบรวมเงินทั้งหมดนี้ ไปให้กับวัดห้วยหมูนะครับ เพื่อช่วยเหลือ เด็กพิเศษนะ เขาดูแลอยู่โอ้ เป็นอะไรที่ น่าสงสารมากนะครับ เขาไม่มีโอกาสเหมือนพวกเรานะ อย่างดังนั้นเรื่องอาการช่วยเหลือทั้งอาหารทั้ง ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันช่วยเหลือเขาได้นะครับ อันนี้นะเลยเห็นด้วยนะสนับสนุน เอาละมารีวิวอันแรกเลยนะครับ หูฟังอันนี้นะได้มาจากฮ่องกงนะ ไม่ได้ซื้อในไทยนะครับ เป็นของฮ่องกง มันก็เป็นโซนี่ฮ่องกง ตอนนั้นซื้อมา นี่ครับ เขาก็เขียนว่าใช้ได้กับทั้ง พี สี่ พี ห้า แล้วก็ความจริงแล้วอ่ะมันก็เอาไปใช้กับเครื่องเล่นปกติได้ครับ เพราะมันมีช่องเสียบ หูฟังเป็นสายอ่ะสายเสียบได้เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นนะที่เขาเขียนไว้เนี่ย สามจุดห้า แจ็คเนี่ยก็เอาไปใช้ได้คือต่อสายเข้ากับรูหูเข้ากับรูตรงหูฟัง แล้วก็ไปเสียบที่เครื่องเล่นเราที่มีรูเสียบนะฮะหรือว่าจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ ไร้สาย ตอนเล่นเกมพวก พี ห้า มันก็จะแบบโอ้สามมิติเลยนะอ่าอันเนี้ย แล้วก็มันจะมีตัวนี้ให้ครับ wireless adapter มาให้ แล้วก็เอาตัวนี้เอาเสียบที่ตูด พี ห้า นะ แล้วก็ มันก็จะเชื่อมกันนะกดเปิดปุ๊บมันก็จะเชื่อมกันเลยมา เดี๋ยวนะหยิบมาให้ดูในกล่องนะครับ เดี๋ยวเนื่องจากว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่นะ เวลานะทำวิดีโอมันเลยต้องเป็นแบบแนวนี้นะครับ มันเลยภาพมันเลยแปลกๆนะ อ่ะแกะกล่องออกมา ข้างในก็นี่ครับ อุปกรณ์ครบคู่มือ เก็บไว้หมด อันนี้จะเป็น ทนดูหน่อยเด้อ เพราะว่าบางท่านไม่มีเวลา ไม่ใช่ไม่มีเวลาสิ เพราะพวกเราไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการใช้วิดีโอเนี่ย มันช่วยให้พวกท่านตัดสินใจได้เนาะ นะก็ บริสุทธิ์ใจนะครับ ในนี้ก็จะมีอะไรบ้าง อ่า นี่ นี่ครับสายที่น้าบอก ฝั่งหนึ่งเสียบเครื่องเล่น ทั่วไป ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ผมว่าฝั่งเนี้ย ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งแท่งตรงเนี่ย เสียบที่ตัวหูฟัง ฝั่งนี้เสียบที่เครื่องเล่นนะครับ เราก็ใช้แบบมีสายได้ เหมือนหูฟังปกติ อ่า บางคนบอกนานเดี๋ยวผมไม่มี พี ห้า ซื้อไปใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ มันนี่เป็นหูฟังโซนี่เชียวนะ อ่า แล้วมันก็จะมีนี่มาให้ด้วย อ่า ยู เอส บี ครับ ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าหลังกล่องนี้นะ เนี่ย ยู เอส บี นะก็ยังมี ให้อยู่ยังไม่ได้ลอกออกเลย แล้วก็ สายชาร์จครับ น้าก็ไม่ได้ใช้ น้าใช้สายชาร์จของน้า อันนี้สายชาร์จแท้ที่เขาแถมมาในกล่องนะฮะ อ่า มีอยู่ในนี้ด้วยเลย อ่ะเดี๋ยวเราหยิบหูฟังมานะครับ พอเวลาเราแกะกล่องอย่างนี้มาเสร็จใช่ไหมเราดึงอันนี้ออกมาเว้ยเขาเขาก็ทำมาดีนะดึงกระดาษออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเจอตัวหูฟังเลยนี่ นี่ครับหูฟัง เดี๋ยวขออนุญาตกระเถิบเข้าไปใกล้ๆกล้องนิดนึงนะเดี๋ยวภาพมันจะขยับนิดนึงนะเดี๋ยวตกใจนะ ดึง อ่ะ นี่ครับหูฟัง จะเป็นแบบนี้นี่ดูวัสดุเป็นผิวเงา ไม่เอ่อเป็นมันด้านดีกว่ามันด้านๆนะครับ แต่มันก็จะมีความเงาของมันเงาแบบด้านๆอ่ะ ครับอันนี้ก็ รอบตัวมัน ส่วนใหญ่ คำสั่งมักจะอยู่ในฝั่งนี้นะ ฝั่งเวลาเราใส่ปุ๊บ นะ อ่ะฝั่งซ้ายโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอหมุนนิดนึง มันจะเห็นไหมเนี่ย นี่ก็จะเป็น ปุ่มครับเปิด นี่ไอไอตัวรูนี้เป็นรู รูเสียบชาร์จรูเสียบเมื่อกี้ อ่า สามจุดห้า นะอันนี้ Type C ไว้ชาร์จชาร์จแบตเตอรี่เข้าหูฟังนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็น volume อันนี้ เป็นมอนิเตอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยกูไม่ได้ใช้เลยว่ะ นี่มีคำว่าแชท มีคำว่าเกมไม่ได้ใช้เลยไม่รู้เรื่องเลยโง่เลยอ่ะเอ่อเอางี้เดี๋ยวนะ test ให้ดู ไอ้ test ที่เวลาเราเสียบสายอ่ะมันใช้ได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะไอเนี่ยไอแบบนี้มันใช้ได้อยู่แล้วแต่น่าจะ test ว่า น้าเคยเอาไปต่อกับโทรศัพท์เว้ยต่อฟังกับโทรศัพท์อะ โดย โดยใช้เอ่อไอ ยู เอส บี ที่มันแถมมาเนี่ยนะครับ ต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะแป๊บนึงนะให้โทรศัพท์แป๊บนึง ถ่ายทำก็ถ่ายทำซะสดจ้ะเนี่ยครับอ่ะน้าใช้โฟร์นะ อันนี้คือซัมซุงนะครับ โทรศัพท์มือถือซัมซุงนะ มันก็จะเอาไอ้ตัว ยู เอส บี นี่เว้ย นะเอาเสียบกับ พวก โอ ที จี นี่เราหาซื้อเองนะอันนี้นะไม่ได้แถมนะนี่ของน้าเอง เนี่ยเสียบเป็น โอ ที จี แบบนี้แล้วข้างหนึ่งเป็น Type C ใช่ปะ น้าเคยลองอ่ะเอาไปเสียบกับมือถือ ปึ๊บ แหมมือถือดันใส่เคสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครั้งที่แล้วเราเสียบอันไหนเนาะ ผมมี โอ ที จี สองอันนะอันนี้ อันนี้ของ Remax ถูกๆ เอ้ยอันนี้มัน สามจุดห้า อันนี้ไม่ใช่ต้องเสียบอันนี้แหละ แหมมือถือมันใส่เคสนะ มันก็เลยหลุด ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมแกะเคสมือถือแป๊บหนึ่งนะครับอยากลองให้ดูเลยไง ว่า มันใช้งานได้จริงๆใช้กับมือถืออะลองแล้ว อ่ะแกะเคสออกเลยอย่างงี้คราวนี้เสียบได้แน่นอน เพราะมันไม่มีเคสดันแล้ว จึ๊กง่า นี่นะครับ จากนั้น ไปเปิด แล้วกูมีแบตหรือเปล่าเนี่ย บางคนบอกว่าน้ามึงตกลงว่ามึงใช้เป็นไหมเนี่ยมันมี power อยู่ตรงนี้นะครับ เปิด เปิดนะมันกระพริบแล้วไฟ เดี๋ยวเราไปดูที่มือถือเอามือถือนะยังไม่ได้เปิดไอ้นี่เปิดให้หมดเปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi เปิดให้หมด มันจะเชื่อมต่อได้เลยนะ เคยเคยเคยเชื่อมต่อ เดี๋ยวลองเปิดเพลงนะ ลองเปิดวิดีโออะไรก็ได้อะ นี่ครับนี่ นี่เปิดวิดีโออยู่ ได้ยินเสียงปะ อ่ามันคนบอกน้ามึงจะบ้าเปล่าว่าเปิดวิดีโอเอาเปิดอะไรดีอะเปิดที่มันเราจะไม่โดนลิขสิทธิ์อะ อืม เปิด The Ghost Radio ก็ได้ครับ
รับชมรับฟัง
นี่นะ
หลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว
ได้ยินเสียงผ่านไหมครับนี่เสียงจาก เสียงไม่ได้ออกลำโพงโทรศัพท์นะเสียงออกที่หูฟังนะ
มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือลองของแรงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของเพื่อน
เนี่ยครับเราจะใช้เป็นหูฟังแบบว่า ไวเลสได้ถ้าเราใช้กับมือถือนะ มันเสียบแล้วมันเห็นเลยอ่ะเนี่ย
ย้อนกลับไป
แต่มันอาจจะ ทุเรศหน่อยนะว่ามัน มันยาวเป็นอย่างนี้หน่อย
กับสายของคุณปอนกันเลยครับ สวัสดี
แต่นี่นะพยายามจะทำให้ดูว่ามันใช้งานได้ไงความหมายของน้านะไม่ใช่ว่าให้คุณซื้อไปทำอย่างนี้นะเว้ยแค่หมายความว่าเออมันทำอย่างนี้ได้อ่า เนี่ยเสียงมันออก
ฝุ่นและอากาศด้วย ใช่ครับ นะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคุณปอนนะ
อ่ากูจะโดนพี่แจ็คว่าไหมเนี่ยเอาละฮะ
เดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกว่า
ลองของแรงเนาะ
นะเมื่อกี้มึงเสียงจากลำโพงมือถือเปล่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนะปิดปิดหูฟังก่อนนะนี่นี่หูฟังนะ นะปิดปุ๊บ power มันอยู่ตรงนี้ว่ะ มันมืดไปหน่อยมันปุ่ม power มันอยู่ตรงนี้ นี่ ปิดหูฟังปุ๊บดึงไอ้นี่ออก แล้วกด
ไปเจอมาตอนที่ไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเหรอ
เอ่อไป
เห็นไหม
เดินป่าครับ
ออกไปเดินป่า
เสียงคนละแบบเลยนะครับ เพราะนี่คือเสียงออกจากมือถือนะ เมื่อกี้เสียงออกจากลำโพงหูฟังนะ อ่า เอาละเนี่ยคือ test ให้ดูว่ามันใช้งานแบบนี้ได้ แต่ไม่ได้ว่าจะให้ใช้งานแบบนี้นะครับ เผื่อท่านหาวิธีไปประยุกต์เอาอะเข้าใจป่ะ บางคนมันมีวิธีประยุกต์ใช้อะ บางคนโอ้ไม่มี เพย์ ห้า ไม่มี เพย์ สี่ นะ เล่นยังไง ผมไม่อยากเสียบสาย อ่า สามจุดห้า มือถือผมก็ไม่มี สามจุดห้า ก็เนี่ยแหละ วิธีเนี้ย ไปหาซื้ออันนี้มาอันเอง โอ ที จี ที่เป็น Type C ฝั่งมึงเป็นฝั่งหนึ่งเป็น Type C เสียบเข้าตูดมือถือเราใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type A Type A ที่เป็นมาเสียบกับไอ้เจ้าตัวเนี้ย กรณีอยากจะพกเล่นนะ อันนี้คือแนวทางนะครับ อ่ะ นี่แหละ พยายามอยากจะเทสให้ดูว่าตัวเนี้ยมันใช้งานแบบนี้นะ นะ ก็ไม่รู้จะโฟกัสมันยังไง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อาจจะดูบ้าๆบอๆหน่อยนะครับ แต่ผมมาจริงใจนะ ผมอยากให้พวกคุณเห็นให้มันครบอะอันนี้เป็น power นะ เปิดปิดนะ กดขึ้นปุ๊บก็เปิด มันก็จะเป็นไฟกระพริบขึ้นอย่างนี้นะครับ ปิดก็กดดันปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นเสียบ หูฟังรู สามจุดห้า เมื่อกี้นะ สาย อันนี้ Type C ไว้ชาร์จ ส่วนอันเนี้ย ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร มันปิดเปิดได้เนี่ย กด กดลงไป อาจจะเป็นพวก noise cancelling เปล่าไม่รู้นะ เนี่ย แล้วก็มี โอ้ เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานของกับ พี ห้า ถ้ามันตอบสนองกับ พี ห้า ผมว่ามันดีเลย อ่ะ อันเนี้ย นี่คือหนึ่งอย่างนะ รีวิวอันนี้หนึ่งอย่างนะ ว่ามันใช้งานได้นะครับ เอาละ นานไปหน่อยนะ ขอโทษทีไม่ได้เตรียมพร้อมเลย อ่ะ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองคือ จอย แปดบิตโดนะของนะ โอ้โห ดูนะเก็บเลย อ่า กล่องอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรนักนะครับ เพราะมันก็ ยาวนานแล้วนะ แต่ก็ยังมีให้อยู่หลังกล่องมาระบุไว้นะครับว่า สามารถนำไปใช้กับ Nintendo Switch ได้ ใช้กับ Windows ได้ ใช้กับ Mac ได้ ใช้กับ Steam ได้ แล้วก็ Steam ก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Android Raspberry Pi ใช้ได้หมดเลย เนี่ยที่มันเอาไปใช้นะฮะ แล้วก็ จะบอกว่า นี่อ่า เป็น Bluetooth Gamepad สิบหก ชั่วโมง ชาร์จ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ยู เอส บี Cable แล้วก็มีเมนูก็คือมีมีคู่มือ อ่านหน่อยนะครับ ซื้อไปก็อ่านนิดนึงว่ามันใช้ยังไง เพราะน้าจำไม่ได้แล้วว่ามันใช้ยังไง แต่มันใช้ได้ นะ หยิบมาดูเลยว่ามันมีอะไรให้บ้าง ผมก็เก็บเท่าที่จะเก็บได้นะครับ การรักษานะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ Type C เอาไว้ชาร์จกับมันนะผมไม่เคยแกะใช้เลย ก็ยังอยู่นะ แต่ตัวนี้มาดูตัว จอยมัน ตัวจอยมันเนี่ย ความเสื่อมเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ตรงยางมันเริ่ม เริ่มแบบว่าเป็นร่อนๆออกไปนะ อันเนี้ย ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรเลยนะ มันเก่าของมันเองนะครับ ดูสภาพสภาพดีมากเลยนะ เพราะว่าผมใช้มือมาคนเดียวอ่ะจะบอกว่าใช้มือเดียวใช้มือเดียวเล่นยังไงวะใช้มือเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าใช้มือเดียว มันเป็นความหมายเปรียบเปยนะเว้ยความหมายว่าใช้มือเดียวอะ ไปศึกษาเอาเอง ว่า ใช้งานยังไง นี่กดสตาร์ทเอ้ยเออกดสตาร์ทเนี่ยมันจะเปิดการใช้งาน แล้วมันก็จะ sync ต่อกับ อ่า คอมต่อกับอะไรเองมันเห็นเลยนะ มันเห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะลองเอาเอา ไอ้นี่มาลองเปิดดิ เอาโฟดนะเนี่ยมาลอง มาลองดูที่ว่ามันเห็นไหมวะบลูทูธ เพราะมันไหนบอกว่า Android ใช้ได้ใช่ไหมล่ะ เหมือนเราคุยกันนะเป็นเป็น เหมือนเราคุยกันการเชื่อมต่อ บลูทูธ อ่ะ โอ้นะก็บลูทูธเลยเพียบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ อ้าวเฮ้ยนิ่งเลยเฮ้ย ลองดูซิบลูทูธมันจะเห็นอะไรไหม นี่เห็นไหมดูดิ มือถือผมเห็นแล้วเห็นไหม แปด บิตโด เอฟ สามสิบ Pro เนี่ย Android คุณเอาไปใช้ได้เลยคุณก็เล่นเกมบน Android แล้วก็ บังคับมันอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ยอ่ะนะเชื่อมต่อซะเลยอ่ะเชื่อมต่อให้ดูเลย กำลังซิงค์ กำลังจับคู่ อันนี้กูก็ทำสดๆเหมือนกันนะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ทำไมล่ะ ทำไม อ่าต้องการจับคู่ไหมจับคู่ ปึ้ง เชื่อมต่อแล้วเห็นไหมครับ ผมก็ใช้งานบน Android ได้แล้วนะครับคราวนี้ นี่คือยกตัวอย่างนะเว้ยแต่น้าไม่ได้ทำแบบนี้ไงตอนที่น้าเอามาใช้อ่ะเมื่อในสมัยอดีตที่น้าซื้อมาน้าเอามาใช้กับ Raspberry Pi Raspberry Pi สามอ่ะ แล้วก็เคยมีคลิปวิดีโอที่น้าทำว่าน้าเอาต่อกับอ่า Nintendo Switch นะครับ นั่นน่ะจะมีแค่สองอย่างที่น้าเคยใช้เท่านั้นเอง ประมาณนี้นะอันนี้คือน้าเทสให้ดูมันใช้ได้นะเว้ย อย่าไปจริงจังกับมันนะเดี๋ยวบางคนบอกนะผมซื้อไปผมต่อไม่เป็นเออกูก็ต่อไม่เป็นนะครับก็เทสประมาณนี้ให้ดูอะ ว่าต่อใช้กับมือถือไม่รู้ใช้ยังไงอะนะ ไปหาวิธีเอาเองแต่รับรองว่ามันไม่พัง ไม่พังล็อก ปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่ม แล้วก็กด หนึบทุกปุ่มนะครับ ลูกยางดีหมดทุกอย่างนะ อันนี้การันตีเลย อันนี้การันตีด้วยด้วย คงต้องใช้คำว่าการันตีด้วยด้วยคำพูดของผมแล้วนะครับ ส่วนบางคนบอกนะเนี่ยมันไม่สวยเลย มันเริ่มร่อนๆเอานี่แหละฮะ เอาไอ้นี่ไปไปไปใส่แทนนะครับ เอาไอ้นี่ไปไปสวมนะ เนี่ย น่าจะได้ แล้วก็อันนี้ของ พี ห้า ถ้าเอาของ พี ห้า ไปสวมก็ได้เหมือนกัน มันก็จะดูใหญ่หน่อย แต่มันก็ใช้งานได้ไม่ติดด้วยนะ นะลองเอาทำทำเนี้ยของ พี ห้า มาสวมเว้ย แล้วลองบังคับไปแบบสุดอย่างเงี้ยฮะ เออ มันก็ใช้ได้อยู่นะ ยังใช้ได้อยู่ อ่า อันนี้แถมไปให้ด้วย นะครับ แถมไปให้ด้วย เพื่อไปปิดบัง ความไม่สวยงามในจุดนี้แค่นั้นเอง เนี่ยมีจุดเดียวที่มันไม่สวย กาลเวลานะครับ กาลเวลา อืม อ่ะ อันนี้คือชิ้นที่สองที่นำมารีวิว อ่า เดี๋ยวเราต้องมานั่งเก็บนะ เอาละ ต่อไปชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามอะไรวะ เอา เอาหนังสือนะครับ หนังสือการ์ตูน กันดั้ม นี่ จาก การ์ตูนสีสี ฟิล์ม คอมิก อ่า ชื่อ ชื่อ สำนักพิมพ์ ใช่ไหม ฟิล์มคอมิกเนี่ย เป็นสี่สีนะครับ ก็คือสี่สีทุกหน้า ภาษาไทยเด้อ เนี่ย ใครชอบกันดั้มนะ ผมไง ผมก็ชอบ นั่งอ่านไปเด้ สี่สีทุกหน้า หายากมากนะฮะ อันเนี้ย อันเนี้ยหายากนะ มีค่าเลยละ สองเล่ม เขาเขียนว่า สองเล่มจบ อ้าว เมื่อกี้กูเล่มจบ เอาสำนักพิมพ์ เออ สำนักพิมพ์จัมโบ้เว้ย ไม่ใช่ฟิล์มคอมิกเว้ย ฟิล์มคอมิกแอนิเมชัน อ๋อ ความหมายของเขาก็คือว่า นี่ ชื่อฟิล์มคอมิกแอนิเมชัน comic book เฮ้ย มันชื่อมันยาว แต่ที่เขาจัดพิมพ์คือจัมโบ้ สำนักพิมพ์จัมโบ้นี่เป็นผู้จัดจำหน่าย อ่า ข้างหลังก็เขียนบอกนี่จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์จัมโบ้ อ่ะ โอเค เขาเขียนไว้ว่า ภาคสอง สองเล่มจบก็คือเนี่ย ภาคหนึ่ง ภาคสอง จบที่เล่มนี้ ภาคนี้ก็ยังเป็นสีสีเหมือนกัน ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้น สันก็ยังโอเคไม่หลุด เนี่ย เอาไป นี่คืออย่างที่สามนะ อ่ะ อย่างสุดท้ายเมื่อกี้ก็ให้ดูไปช่วงต้นแล้วนะครับ ก็คือ รถ ทามิยานะ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีดียังไงนะ ตัวนี้นะ แต่นะซื้อมา นานแล้วล่ะ แล้วก็เก็บไว้ มันห่อมาอย่างนี้เลยนะ มันซีลมาอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นคนซีลนะเว้ย อันเนี้ย เพราะว่าน้าไม่มีทางซีลเรียบร้อยแบบนี้แน่นอนนะครับ เวลาผมซีลผมจะไม่ซีลเรียบร้อยอย่างนี้หรอก นี่เขาซีลเรียบร้อยเรียบร้อย ผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ดียังไงอะนะ เผื่อพวกคุณเป็นแฟน ทามิยา แล้วเออ อยากจะได้ก็เอาไปด้วยนะ ก็เห็นว่ามันใหม่ๆอยู่ ก็เลยเอามารีวิว เพื่อ นำลงประมูลนะครับใช้คำว่ารีวิวทุกทีนำมาประมูลนะ เอาละครับ ครบแล้ว สี่อย่าง ก็จะจัดประมูลนะ ก็ขอให้ทุกท่าน คิดว่ามันเป็นการทำบุญจริงๆครับ มันก็คือการทำบุญจริงๆอะไร เนื่องจากว่าน้าจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยจากการประมูลของสี่อย่างเนี่ยไปช่วยเหลือบ้าน มูลนิธิไม่ใช่ วัดห้วยหมูที่เป็นสถานสงเคราะห์เด็กพิเศษ เออ ท่านไปหาใน YouTube ในอะไรได้นะ ไม่ใช่ YouTube สิ YouTube ด้วยใน YouTube ใน Facebook ก็ได้ ของวัดห้วยหมูที่ราชบุรีอ่ะเขาจะมีว่าคนคอยไปช่วยเหลือเด็กที่เป็นเด็กพิเศษนะครับ นั่นแหละ นี่นะลอง เนี่ยวัดห้วยหมู สถานสงเคราะห์เด็กพิเศษ เนี่ยครับก็จะมี คนเข้าไปช่วยเหลือเด็ก พวกน้องๆที่เป็น คนก็ไปช่วยกันนะนะ คือแล้วเขาก็จะมีการเอาพวกลอตเตอรี่ที่ใช้แล้วอ่ะไปบริจาคด้วยนะที่เนี่ยไอ้ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกทั้งหลายอ่ะ เอาไปช่วยช่วยไปที่นี่เขาก็จะเอาไปทำเป็น พวกพวงหรีดบ้างเอาไปทำเป็นงานอะไรของเขาอะนะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำบุญนะครับ ถามว่า ต่างศาสนาทำได้ไหมไม่เป็นไรนะต่างศาสนาคุณคิดว่าคุณแค่ประมูลของมาให้น้าก็ได้แล้วจิตใจคุณคิดว่าเป็นการทำบุญนะเงินนี้ท่านก็คิดว่าท่านเอาของไปแล้วกันนะถ้าท่านต่างศาสนาไม่ใช่ พูดแต่เกิดท่านรู้สึกว่านี่คือการให้ เป็นการให้ ก็ยินดีนะครับร่วมกันทำบุญเพราะนี่คือการให้จริงๆนะก็เอาของของน้ามาให้แล้วก็เพื่อแปลงเป็นเงินและนำเงินนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นไปบริจาคให้กับ วัดห้วยหมูเพื่อไม่ได้บริจาคในส่วนของไปอะไรของวัดเลยนะนะจะไปให้เขาเพื่อ ช่วยเหลือพวกเด็กพิเศษทั้งที่ทางวัดเขาทำการดูแลอยู่นะนั่นแหละช่วยกันนะครับมาร่วมกันนะก็เรียนเชิญ วันนี้ที่นะทำวิดีโอเนี่ยก็คือวันที่ วันที่สี่กุมภานะครับเนี่ย สี่กุมภาสองห้าหกแปดนะ ที่บันทึกวิดีโอเนี่ยท่านจะได้รู้ว่านี่คืออัปเดตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ